Techsauce, sparking innovative thoughts. In-depth executive insight from leading companies on how to manage challenges of a rapidly changing world. This is Exec Insight.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Techsauce Podcast Exec Insight ค่ะ ต้องบอกว่าผลกระทบจากโควิด -19 นะคะทำให้วงการ Food Delivery เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดค่ะ หลายค่ายกระโดดมาเล่นในสนามนี้ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็มี Robinhood ค่ะ ที่ได้รับการพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลย ก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มหนึ่งที่เกิดขึ้นมานะคะ ด้วยแนวคิดของการที่จะเป็น Food Delivery เพื่อคนตัวเล็ก เพื่อร้านค้าเล็กๆ และเพื่อไรเดอร์ที่เป็นส่วนสำคัญในการส่งอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ Techsauce ก็จะมาพูดคุยกับคุณศรีหนาท ล่ำซำ กรรมการผู้จัดการบริษัท Purple Venture จำกัดนะคะ เพื่อที่เราจะไปทำความรู้จักกับแพลตฟอร์มนี้ให้มากขึ้น ถึงเรื่องราวจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็จุดเด่นและความแตกต่างของแพลตฟอร์มนี้กับที่อื่นค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร รวมไปถึงการทำงานนะคะว่าทาง Purple Venture เนี่ยได้มีการ reskill พนักงานยังไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ทิศทางในอนาคตของ Robinhood เนี่ยจะไปต่ออย่างไร เราไปฟังบทสนทนานี้กันได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ก็อยากจะให้พี่บิ๊กเล่าถึงที่มาที่ไปของการที่ธนาคารลงมาทำตัว Robinhood นิดนึงค่ะ
ครับก่อนอื่นนะจะเริ่มจาก ตอนช่วงเวลานะเดือนกุมภาพันธ์ที่พวกเรานะครับหลายๆคนถูกล็อกดาวน์จากโควิดณช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ พนักงานเองผู้บริหารเองของ SCB นะครับพวกเราถูกอยู่บ้านให้ทำงาน work from home สิ่งที่เกิดมาเนี่ยเป็นไอเดียของทางพี่หนุ่ยคุณอาทิตย์นะฮะบอกว่าเอ๊ะช่วงนั้นเองเนี่ยทุกๆคนพออยู่บ้านเนี่ยไม่มีอะไรทุกอย่างก็ต้องสั่งอาหารนะครับโดยเฉพาะเราไม่สามารถที่จะออกไปนอกบ้านไปกินข้าวนอกบ้านได้ไปนั่งกินตามร้านที่เราอยู่หรือว่าไปกินประจำได้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทาง CEO เราเองนะคือคุณอาทิตย์เองก็ได้เล็งเห็นว่าเอ๊ะไอ้จุดเนี้ยเป็นจุดที่เอ๊ะ ไอ้การที่เรานะครับในฐานะของธนาคารสามารถที่เข้าไปช่วยนะครับร้านค้าเล็กๆโดยเฉพาะร้านค้าที่อยู่หน้าบ้านเราก็ตามหรือตามซอยบ้านเราก็ตามเนี่ยเพราะณเวลานั้นหรือโมเมนต์ตอนนั้นนะฮะร้านเล็กๆพวกนี้นะครับเขาแทบจะไม่มีรายได้เลย ฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะครับและร้านเล็กๆพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นร้านที่เป็นลูกค้าของทางธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยเหมือนกันฉะนั้นภาวะตอนนั้นเองเนี่ยหนึ่งไม่มีเงิน ในการที่เงินเข้ามานะครับเอ๊ะพนักงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างของเขาเองนะครับแม่ครัวเองเด็กเสิร์ฟเองก็ไม่มีรายได้ ฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ Impact แค่ร้านอาหาร มัน Impact the whole system เลยฮะของธุรกิจของเรื่องอาหารนะครับฉะนั้นมุมหนึ่งที่ทางการเราสามารถช่วยได้เราคิดว่าเอ๊ะท่านั้นเราน่าจะเข้าไปช่วยทำไอ้ตัว food ไอ้ตัว ordering platform ตัวนี้ดีไหม เพราะตอนนี้จะให้น้องๆเห็นนะครับว่าวันนี้ไอ้ food ordering platform เนี้ยในเมืองไทยเนี้ยส่วนใหญ่นะครับเกือบ 100%นะครับเป็นของต่างประเทศหมด นะครับสิ่งที่มันน่าจะพิศวงและน่าจะเป็น pain อันหนึ่งจริงๆนะครับกับทางร้านเล็กๆ ก็คืออะไรปะฮะร้านเล็กๆ พวกนี้ฮะเปิดร้านก็ไม่ได้ตอนช่วงโควิด พอที่ตัวเขาปรับเปลี่ยนตัวเองอ่ะให้มาสู่ออนไลน์เนี่ยเขายังมาโดนชักกำไรหรือชักเปอร์เซ็นต์นะฮะเกือบ 30%ก็เรียกว่า GP ฉะนั้นน่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะให้เห็นภาพว่าเฮ้ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ as ธนาคารนะครับที่เป็นธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปช่วยนะครับร้านอาหารเล็กๆ ตัวนี้ได้ เลยเป็นโปรเจกต์ที่เราคิดว่าเราน่าจะทำเข้ามาเพื่อเป็นลักษณะเป็น social enterprise ขึ้นมา ก็คือเป็น CSR project ขึ้นมา เข้าไปช่วยร้านอาหารเล็กๆ ให้เขาสามารถจะลืมตาอ้าปากได้ในสภาวะที่ถูกล็อกดาวน์ขนาดนั้นนะครับ อันนี้เป็นที่มาครับผม
อืมค่ะนอกจากเรื่องของการไม่เก็บ GP อะค่ะมันอยากให้เล่าถึงมุมอื่นนิดนึงว่ามันแตกต่างจากแอปอื่นในตลาดยังไงคะตอนนี้มันก็มีอยู่หลายๆตัวที่ก็คล้ายๆกัน
ใช่ต้องเรียนน้องว่าจริงๆเนี่ยไม่จริงๆต้องเรียนหน่อยว่าเริ่มต้นเรามาเนี่ยที่เราตัดสินใจเข้ามาทำเนี่ยจริงๆความสามารถในความแตกต่างเนี่ยไม่แตกต่างกันเลย ไม่ได้รูปแบบการใช้งาน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาอันแรกที่เรามองคือ1เรื่อง GP จะให้น้องๆเห็นว่า GP เนี่ยเราจะไม่เก็บ เพราะเราอยากให้ทุกบาททุกสตางค์นะครับทุกบาททุกสตางค์ที่ร้านอาหารได้ทำเนี่ยเข้ากระเป๋าเขาได้เต็มร้อยส่วนที่2ในมุมของลูกค้า อยากให้เห็นภาพเลยว่าลูกค้าเนี่ยปกตินะฮะคือต้องเข้าใจนะครับว่าแพลตฟอร์มคนอื่นเนี่ยเขาจะมีการคิด GP 30-40% ในมุมหนึ่งร้านอาหารขนาดเล็กเนี่ยเขาไม่สามารถจะมีการจัดการต้นทุนของเขาได้ ฉะนั้นในมุมของลูกค้าเองบางครั้งถ้าโดน 30% นะฮะโดยร้านอาหาร บางครั้งร้านอาหารเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มราคาสินค้า เคยสมมุติเคยเดินเข้าไปกินข้าวนะครับที่ร้านอาหารอาจจะเจอ 50 บาท แต่พอสั่งออนไลน์เนี่ยเจอไป 80 บาท ฉะนั้นในมุมลูกค้าเนี่ยโดนค่า extra หรือค่าที่ต้องจ่ายเพิ่มอีก 30 บาทละ ถ้าไม่เพิ่มราคาอาหารนะครับ ร้านอาหารเขาจะจัดการต้นทุนของเขายังไง เขาอาจจะลดปริมาณของอาหารด้วย อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราอาจจะเห็นภาพเลย จะเห็นเลยนะฮะว่าบางร้านนะครับถ้าขึ้นบนแพลตฟอร์มของคนอื่นที่โดน GP สิ่งที่มาเคยสั่งข้าวหมูแดงหมู 5 ชิ้น อาจจะเหลือแค่ 2 ชิ้น ตบกันอีก 10 รอบเป็นแผ่นบางๆไอ้ตรงนี้ครับเป็นมุมหนึ่งที่เราเห็นว่าเป็นจุดที่เห็นว่าเอ๊ะเป็นจุดที่แตกต่าง ระหว่างไอ้ตัวแพลตฟอร์มของ Robinhood กับแพลตฟอร์มของรายอื่นๆ อันนี้เป็นจุดหนึ่งของ ทางลูกค้าที่เห็นนะครับผม
แปลว่าตอนนี้ร้านค้าราคายังไง Robinhood ราคาอย่างนั้นเลยถูกไหมคะ
ตามหน้าร้านเลย ตามเมนูเลยฮะเคยเดินไปกินที่ร้านราคาเท่าไหร่ สั่งผ่าน Robinhood ก็ต้องราคาเท่าเดิมเหมือนกัน ด้วยปริมาณที่เท่าเดิมอีกเช่นกัน นะครับผมอันนี้คือมุมหนึ่งที่เราอยากให้เห็นภาพว่า ในมุมของลูกค้าเนี่ยจะได้รับการบริการหรือได้รับสินค้าที่มีคุณภาพขนาดนั้นด้วยพอชั่นขนาดนั้นด้วยราคาที่มีคุณธรรมและเป็นคุณภาพขนาดนั้นเหมือนกันครับผมฮะ
เราอยากจากที่เห็นนิยามค่ะว่ามันเป็นแอปเพื่อคนตัวเล็กนะคะทีนี้ส่วนตัวเนี่ยพอเข้าไปในแอปเนี่ยก็ยังเห็นแบบมีร้านใหญ่ร้านดังอยู่จะกระตุ้นให้คนได้รู้จักร้านเล็กๆอย่างนี้ได้ยังไงบ้างอะคะ
ครับจะเรียนน้องก่อนนี้ว่ามุมที่เราไปหาร้านค้านะอย่างนี้ว่าเริ่มตั้งแต่ไอเดียแรกๆนะครับความคิดแรกของพวกเราเนี่ยเราอยากช่วยร้านเล็ก มุมของเราเนี่ยเราให้คนสาขาเรานะครับเกือบ 12,000 คนนะครับประมาณเกือบประมาณ900กว่าสาขาเนี่ยเราเดินออกไปตามจุดต่างๆเพราะน้องต้องเข้าใจเนาะสาขาเรามีทุกหน่วยทุกจุดนะครับอยู่ตามในกรุงเทพและปริมณฑล4จังหวัดเนี่ยสิ่งที่เกิดมาเราให้ร้านค้าเนี่ยเนื่องจากทางสาขาเนี่ยรู้จักร้านเล็กๆรอบสาขาเขาอยู่แล้วประมาณ5กิโลเนี่ยเข้าไปหาร้านค้าฉะนั้นร้านเล็กๆพวกนี้ส่วนใหญ่จะ onboard ของเราอยู่บนไอ้ตัวแพลตฟอร์มของ Robinhood น้องรู้ไหมฮะตัวเลขเนี่ยร้านเล็กๆที่อยู่บนแพลตฟอร์มของเราเนี่ยไม่เคยอยู่บนแพลตฟอร์มของคนอื่นเกือบ 60% เพราะว่าแพลตฟอร์มของคนอื่นส่วนใหญ่จะเป็นร้านใหญ่ๆคือจริงๆเราต้องคือจริงๆพี่อยากเล่าให้น้องฟังว่าจริงๆอ่ะ ในมุมของไอ้ตัวที่เป็นไอ้ตัว Robinhood Platform อ่ะเราก็อยากจะได้จำนวนของการออเดอร์ที่สูงฉะนั้นออเดอร์ที่สูงเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ย contribution หรือรูปแบบในการที่เกิดไอ้ตัวปริมาณของการสั่งส่วนใหญ่จะเกิดจากร้านใหญ่ๆซึ่งเป็น chain ใหญ่ๆแต่ในมุมของเราพอเราเข้าประสบการณ์ของเรานะพอเข้าไป ร้านใหญ่ๆนะหมายถึงว่าโดยส่วนใหญ่นะเขา จะติดอยู่กับโปรโมชั่น เช่นเอ๊ะเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยคุณให้โปรโมชั่นกับลูกค้า 50% ไหมให้มีอะไรไหม on top อีกเท่าไหร่เนี่ยมันทำให้เราระลึกได้ว่าเอ๊ะไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่จริตหรือวิธีการของไอ้ตัวแพลตฟอร์มของ Robinhood ของเราเราเลยโฟกัสร้านเล็กๆฉะนั้นวันนี้ถ้าน้องเข้าไปไอ้ตัวแอปพลิเคชันของ Robinhood เนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะทำเราใช้ข้อมูลหรือ Data ที่เป็นระบบไอ้ตัว Machine AI นะครับในการหาเฟ้นหาร้านที่ใกล้ที่สุดร้านเล็กๆนะฮะที่ใกล้ที่สุดณ location ของในตำแหน่งของน้องที่เปิดแอปพลิเคชันตรงนั้นนะว่ามีร้านเล็กๆอะไรบ้างที่อยู่รอบๆบ้าง แล้วเราพยายามที่จะทำไอ้ตัว playlist ต้องเรียนก่อนว่าไอ้ที่เราทำค่อนข้างที่แตกต่างกับคนอื่นนะครับหรือแพลตฟอร์มคนอื่นคือเราพยายามจะ create ไอ้ตัว playlist ขึ้นมาเหมือนน้องเคยใช้พวก JOOX หรือว่าไอ้ตัว Nike playlist หรือไอ้ตัว Apple Music playlist เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราจะทำ playlist สำหรับร้านเล็กๆนะครับที่เกิดขึ้นมาฉะนั้นน้องจะเห็นร้านที่เคยโด่งดังมา40ปี50ปีแต่ sizing ขนาดเล็กซึ่งเขาไม่เคย onboard อยู่บนแพลตฟอร์มคนอื่นเนี่ยมันก็จะโชว์อยู่บนหน้าหลักของเราแอปพลิเคชันเราไอ้มุมเนี้ยเป็นมุมที่เราจะทำให้ลูกค้าของเรานะครับเวลาที่เขาเข้าไปในแอปพลิเคชันของ Robinhood เนี่ยสามารถจะเห็นร้านเล็กๆและสามารถจะสั่งอาหารได้โดยตรงนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งครับผม
เห็นว่ามีเรื่องของการไม่ใช้เงินสดด้วยอยากให้เล่าถึงการผลักดันสังคมไร้เงินสดนิดนึงค่ะ
ครับต้องเรียนก่อนว่ามุมแรกเลยนะฮะอย่างที่บอกว่า Robinhood เกิดในช่วงโควิดตอนโควิดเนี่ยรูปแบบของการติดต่อทางของโควิดเนี่ยก็คือการสัมผัส มุมหนึ่งเนี่ยที่เราเน้นเลยนะครับก็คือลดการสัมผัสเงินสด นะฮะฉะนั้นน่ะตั้งแต่เราเริ่มดีไซน์มาเลยนะครับฉะนั้นรูปแบบของไอ้ตัว Robinhood Platform เนี่ยเราจะรับ Digital Payment อย่างเดียวเลย เป็น Digital Payment หรือ Cashless Society Payment ที่เกิดขึ้นบนไปตัวแพลตฟอร์มของ Robinhood ฉะนั้นเราจะรับคือ 1 เรารับตัดบัญชีผ่านไอ้ตัว SCB App นะครับก็คือDeep Link แล้วกัน แบบที่ 2 ก็คือรับตัดพวกบัตรต่างๆ พวก Card Payment บัตรเครดิต บัตรเดบิต Prepaid Visa Mastercard แล้วก็ไอ้ตัว JCB ฉะนั้นเนี่ย cashless หมด แต่จริงๆแล้วฮะน้องรู้ป่ะ การที่เราเนี่ยแพลตฟอร์ม Robinhood อะทำหน้าที่เป็น Digital Cashless Society ได้เนี่ยมุมที่โดยตรงและดีที่สุดกับร้านค้าคือป่ะเราสามารถนำเงินนะฮะเข้าร้านค้าได้ทุกชั่วโมง ทันทีเลย ถ้าแพลตฟอร์มอื่นอ่ะคอยรับเงินสดก็ตามคอยรับเงินอ่ะเวลาที่จะต้องเข้าเงินกับร้านค้าอาจจะรอ 2 วันบ้าง 1 วันบ้าง ฉะนั้นร้านเล็กๆนะครับเขาชักหน้าไม่ถึงหลังไม่มี cash flow ในการที่ต้องไปซื้อวัตถุดิบ ฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะ pain อันนี้สำคัญข้อแรกสำคัญข้อที่ 2 คนตัวเล็กๆ อีกคนหนึ่งที่เราอยู่ในโฟกัสของเราที่อยู่ในเราอยากช่วยเหลือก็คือคนที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์หรือไรเดอร์ สิ่งที่เกิดขึ้นมาน้องรู้ป่ะฮะปกติเขาขับไปส่งอาหารเนี่ยวันเนี้ยอีก 7 วันนะครับ อีก 7 วันนะครับบนแพลตฟอร์มอื่นเขาถึงจะได้เงินจากแพลตฟอร์มตรงนั้น แต่เราบอกเฮ้ยไม่ได้ เพราะคนคนนี้คือคนที่มีความสำคัญ และเป็นคนตัวเล็กๆนะฮะที่อยู่ในไอตัว Ecosystem ของไอตัว Food Delivery Service ตรงนี้ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำให้ได้คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดจาก Digital Payment นะฮะเงินเราสามารถจะเข้าให้กับไรเดอร์ได้นะฮะวันรุ่งขึ้นเลยทันที ฉะนั้นเขาสามารถจะเอาเงินไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาไปซื้ออะไรก็ไปซื้อข้าวของให้เขาให้ภรรยาให้ลูกของเขาได้ในอนาคตเนี่ยครับเป็นจุดหนึ่งที่ไอตัวดิจิตอลนะฮะมา play important role มากนะครับในแพลตฟอร์มของเรา Robinhood ครับ
ค่ะตอนนี้พอจะแชร์ได้ไหมคะว่ามีร้านอยู่ประมาณกี่ร้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับร้านเล็กๆ ตอนนี้นะฮะของเราเนี่ยเราให้สาขาเราช่วยขายด้วย onboard ด้วยเองผ่านระบบดิจิตอลหรือว่า onboard แบบออนไลน์เองเนี่ยตอนนี้เรามีประมาณ 38,000 ร้านค้า นะครับซึ่งจริงๆใช้เวลาเดือนหนึ่ง นะครับต้องเรียนก่อนว่าใช้เวลาแค่ period of time เดือนหนึ่งก็อย่างที่บอกครับว่าข้อดีของอย่าง SCB หรือธนาคารเองเนี่ยเราเป็น analog mode ฉะนั้นเรามีคนเยอะ ฉะนั้นเรา reskill คนสาขานะครับออกไปในการชักชวนเขานะครับขึ้นอยู่บน onboarding คือจริงๆต้องเรียนน้องอย่างนี้ว่าร้านเล็กเนี่ยจริงๆน้องรู้ใช่ไหมว่าเขามีอายุประมาณ 30-40 ปี บางครั้งเนี่ยเป็นคน generation ก่อนๆนะครับในการทำอาหาร ฉะนั้น โอกาสในการที่เขาจะ onboard ตัวเขาเองเนี่ยขึ้นอยู่บนแพลตฟอร์มด้วยความเป็นดิจิตอลหรือออนไลน์เนี่ยน้อยมาก เราเลยไป reskill คนสาขานะครับช่วยเขาในการถ่ายรูปเมนู นะครับอาหารช่วยในเขาการ onboard ผ่านแอปพลิเคชันด้วย ซึ่งต้องเรียนน้องอย่างนี้ว่าโอ้โหจริงๆนะฮะคน generation นะคน generation ตอนนู้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเขายังไม่มีความสามารถหรือ skill set ทางดิจิทัลเยอะเลยฉะนั้นเราใช้ความอนาล็อกของเราเนี่ยไปปูพรมไปปูทางตรงนั้นนะครับฉะนั้นเราถึงได้จำนวนสาขาไอ้จำนวนร้านค้าเนี่ยประมาณ 30,800 8,000 ร้านค้าขึ้นมาครับผม
ค่ะ เมื่อกี้พูดถึง reskill คนสาขาไปแล้วอยากให้เล่านิดนึงว่าตอนนี้ Robinhood มีทีมกี่คนแล้วแบบมีการใช้จำนวนพนักงานที่มา reskill ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำอะไรบ้าง
ครับต้องเรียนก่อนเลยว่าเนี่ยมุมหนึ่งที่ Robinhood จริงๆเราเป็นรุ่นหลานแล้วกันเนาะเป็นบริษัทหลานภายใต้ SCB 10X ซึ่งถือหุ้นโดย SCB 10X 100% ซึ่ง SCB 10X ก็ถือ 100% จาก SCB ของเราเนี่ยเราอยากเน้นคือว่าอย่างที่บอกนะเราอยากจะ differentiate จากธุรกิจ traditional way ของธุรกิจเดิมของแบงก์เลย ฉะนั้นในมุมเนี่ยตอนนี้เรามีพนักงานประมาณ 30 ชีวิตนะครับ30 ชีวิตอ่ะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นคนใหม่เลย เป็นนิสิตจบใหม่เป็นนักศึกษาเพิ่งจบใหม่เป็นคนที่มีประสบการณ์จากธุรกิจเกี่ยวกับพวก Food Delivery ออนไลน์เนี่ยประมาณสัก 3 4 5 ชีวิตนะครับขึ้นมาสิ่งที่เราพยายามอยากจะทำกับ organization หรือ culture ใหม่ของบริษัทใหม่เนี่ยเราอยากจะให้คนรุ่นใหม่เนี่ย มีไอเดีย มีความ create นะครับฉะนั้นรูปแบบตรงนี้มันไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์ทางด้านธนาคารมาหรือจบ finance มาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราอยากให้มันเป็นลักษณะเป็น fresh เนื่องจากต้องเข้าใจว่า area นะฮะที่เราเข้ามาเนี่ยเราเข้ามาใน area ของผู้แข่งขันระดับโอลิมปิกนะน้อง ถูกต้องไหมฮะมันคือ Red Ocean เลย 100% สำหรับ Food Delivery Service วันนี้เราเข้าไปเป็น newcomer ฉะนั้น newcomer เนี่ยมันต้องการความสดความใหม่ เสมอฉะนั้นความสดความใหม่เนี่ยเราจะได้จากไหนเราต้องคั้นจากคนนะครับที่เป็น generation ปัจจุบันเนี่ยหรือ คนที่เป็น generation น่ะสำหรับ Beyond ในอนาคตเนี่ยฮะเอามาช่วยกันทำงานฉะนั้นเนี่ยในมุมนี้อย่างที่ตอบน้องได้เลย90 กว่าเปอร์เซ็นต์ totally ใหม่กิ๊กมาเลยครับผมฮะ
แล้วเอาพนักงานสาขามาช่วยทำอะไรบ้างคะมี call center ไหมหรือว่ายังไงบ้าง
ครับก็อย่างที่บอกว่าก็ความโชคดีของแบงค์ เรามี network หรือมาไอตัว muscle ของเราได้ที่ดี networking เราดีทั้งคนสาขาเองวันนี้ที่เราใช้คนสาขาทำนะตั้งแต่เดือนมีนาคมเมษายนเนี่ย สิ่งที่เรา reskill เขาคืออะไรปะเรา reskill เขาในการที่ตอนนั้นน้องก็รู้เนาะล็อกดาวน์ปิดสาขาสาขานอกห้างปิดในห้างก็ปิดสิ่งที่เกิดขึ้นมาเรา reskill เขาสอนออนไลน์ในการถ่ายรูปให้สวยงามเป็นเวลา1เดือนนะน้องเพื่อให้คนทัพี่ๆน้องๆสาขาเนี้ยได้เดินออกไปหาร้านขนาดเล็กๆรอบสาขาของเขาเนี่ยการชวนเข้ามาขึ้น onboard Robinhood อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เรา 100% reskill เมื่อก่อนน้องเวลาน้องถ้าบ้านน้องมีคนเดินมาจากสาขาหรือมาจากพนักงานของแบงก์มาคุยส่วนใหญ่จะคุยแต่เรื่องโอเคมีสินเชื่อไหมฝากเงินไหมวันนี้เราคุยอีกเรื่องหนึ่งพี่ อยากขึ้น Robinhood อยากขายของออนไลน์ป่ะอยากขายอาหารออนไลน์ป่ะพี่มีเมนูใหม่ไหมเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้พี่พี่จะได้ลองเมนูนี้นะคนจากข้างนอกเนี่ยมี volume อีกตั้งเยอะบนออนไลน์อีกตั้งเยอะเนี่ยสามารถเข้ามาซื้ออาหารได้ สั่งอาหารได้ อันนี้ข้อแรกของนี้ มุมที่ 2 ที่เราใช้ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้สิ่งที่เราค่อนข้างที่จะค่อนข้างเป็น edge หรือค่อนข้างที่จะได้เปรียบคนอื่นก็คือว่าเรามองอย่างนี้ว่าในมุมของลูกค้าเราเราอยากให้ลูกค้ามีความพึงพอใจมากนะครับในการใช้ตัวแพลตฟอร์มของเรา น้องรู้หรือเปล่าครับว่าแพลตฟอร์มของคนอื่นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยลูกค้าจะต้องทำการ interact หรือแชทเองกับระบบ ว่าอาหารเป็นยังไงมีรสชาติเป็นยังไงเก็บไป แต่เราอยากจะอาศัยนะครับความเป็น human touch ขึ้นมา เราเลยบอกว่าฉะนั้นเราอยากจะใช้ call center รับ ปัญหา หรือรับข้อเรียกร้อง หรือรับ feedback อะไรต่างๆเนี่ยให้มนุษย์คุยกับมนุษย์ ฉะนั้นเราเลยใช้ skill set ของคน call center นะฮะต้องเรียนน้องว่าอย่างที่บอกน้องรู้ใช่ไหมพนักงาน call center เราก็ถูก reskill มานะ เพราะพนักงาน call center เราส่วนใหญ่ประมาณ 70%รู้ป่ะมาจากไหน พนักงานที่อยู่ FX booth นะ ที่แลกเงินรู้ฮะที่สุวรรณภูมิก็ตามดอนเมืองก็ตามภูเก็ตก็ตาม พอช่วงล็อกดาวน์หรือช่วงที่ไม่เปิดประเทศเนี่ยไม่มีใครเที่ยวต่างประเทศ และคนต่างประเทศก็ไม่มาฉะนั้นเรา reskill set ของคนน่ะที่ทำงานนะที่เป็นรับแลกเงินนะฮะ มาเป็น call center และรูปแบบ call center ของเราทำเมื่อก่อนจะตอบปัญหาว่าเอ้ยพี่ครับ ผมมีปัญหาครับบัตรเครดิตนี้ผมรูดไปแล้วทำไมโดนตัดเบิ้ลก็ตามหรือกดตังตู้ ATM แล้วทำไมโดนตัดเงินหลายรอบก็ตามเนี่ยเรา reskill set ของเขาให้คุยเรื่องว่าเอ้ยวันนี้อาหารพี่รสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับส่งตรงไหมครับพี่มารยาทของคนส่งอาหารเนี่ยดีไหมครับพี่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมุมเนี้ยเป็นมุมที่เราอยากจะให้ลูกค้าเราที่ใช้ตัว Robinhood แอปของเราเนี่ยมีความพึงพอใจ น้องรู้ไหมฮะว่าวันนี้ถ้าได้อาหารไม่ตรงนะครับได้อาหารไม่ตรงบ้าง หรือว่าได้อาหารมาปรากฏว่าอาหารเกิดสมมุติกินไปเกิดท้องเสียหรืออะไรก็ตามเนี่ย เรานะฮะ Robinhood แพลตฟอร์มเรายินดี refund เงินหรือคืนเงินให้ อันนี้เป็นมุมที่เราคิดว่าเป็นมุมที่เรา harmonize กันกับลูกค้าของเราที่เป็น Robinhood นะครับให้เห็นความแตกต่าง ว่าวันนี้เรา take care และเอาใจใส่นะกับลูกค้าครับผม
อืม ค่ะเคยจริงๆเคยมีโอกาสโทรไป call center เหมือนกันรู้สึกอุ้ยรับเร็วแล้วแบบคุยน่ารักมากก็เลยแบบเอ๊ะเป็นสงสัยเป็นพนักงาน <laughs> ที่แบบดี skill
ใช่ reskill เลยฮะ100%ครับ
ค่ะทีนี้มันมีคำหนึ่งค่ะบางคนช่วงที่เปิดตัวใหม่ๆอะคนเขามองว่าเอ้ยแบบธนาคารลงมาแข่งกับสตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ยมองมุมเรื่องนี้ยังไงไปบ้างคะ
อ๋อจริงๆพี่ต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆพี่ก็ original พี่ก็มาจากแบงค์นะ คือจริงๆมุมหนึ่งขาหนึ่ง เราพยายามจะช่วยรายเล็กๆเข้ามานะครับช่วยรายเล็กโดยเฉพาะสตาร์ทอัพเนี่ยให้เขาสามารถจะลืมตาอ้าปาก และสามารถจะ continue business ของเขาได้ หลายๆอย่างที่เรามีที่ SCB 10X เนี่ยเราเป็น venture builder ก็คือ seed เงินช่วยเขาให้ go as a business ได้ด้วย แต่มุมหนึ่งน้องรู้ป่ะว่า area เนี่ยฮะคือ food delivery service online เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เราคนที่เข้ามาอยู่ใน area เนี่ยเป็นชาวต่างประเทศหมดเลย แล้วมันไม่ใช่รายเล็ก มันคือ Big Giant Technology Firm ทั้งนั้นเลย ฉะนั้นมุมเนี้ยมันอาจจะคิดต่าง เราต้องเข้าใจว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย area อะไรก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะเป็น core business function ของประเทศไทยเนาะพี่อาจจะพูดอย่างนี้นะ technical term ก็ได้นะ อะไรก็ตามเป็นจุดแข็งของประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยว โรงแรม นะครับ รู้หรือเปล่าฮะวันนี้ ระบบในการ booking หรือจองตั๋วลงโรงแรมต่างๆเนี่ย มันกลายเป็น Big Giant Firm ของต่างประเทศหมด พี่ยกอย่าง Agoda แล้วกันพูดง่ายๆ Booking.com ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกลายเป็นของต่างประเทศหมด วันนี้ไอ้มุมเนี้ยฮะเราไม่ได้compete กับรายเล็ก ๆ หรือเราไม่ได้ ไปทำร้ายให้เกิดรายเล็กมีปัญหานะ แต่วันนี้เราทำไปเพื่อที่จะมาช่วยให้เกิดเศรษฐกิจในเมืองไทยนะครับโดยเฉพาะ ช่วยร้านอาหารเล็ก ๆ ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับผม อันนี้ฮะให้น้องเห็นว่าความต่างของวันนี้ Robinhood เนี่ยที่เกิดขึ้นโดยดำริของแบงก์เนี่ยหรือธนาคารมาเนี่ยจริงๆ เราอยากจะช่วยมนุษย์เล็ก ๆ ก็คือร้านอาหารเล็กๆ และไรเดอร์ตัวเล็กๆขึ้นมานะครับ
ค่ะ พูดถึงไรเดอร์ค่ะทราบว่าตอนนี้มีการจับมือกับสกูต้าด้วยอนาคตมีแผนจะขยายเรื่องของไรเดอร์ไหมคะเพราะว่าน่าจะต้องใช้จำนวนไรเดอร์ที่เยอะเหมือนกันในการส่งค่ะ
ครับ ใช่ คือต้องเรียนก่อนว่าช่วงแรกที่เราตัดสินใจว่าเราเอา Skootar มาเป็น outsource ในการทำไรเดอร์ของเราเนี่ยต้องเรียนก่อนว่าตอนนี้ตอนแรกนะเรายังไม่รู้ว่าสเกลของเราเท่าไหร่ นะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นมาเราก็เนื่องจากเราก็อยากจะขึ้นเร็วภายใน 3 เดือน เราก็อยากจะใช้ไอ้ตัวความสามารถของคนที่มีไอ้ตัว man power ของ rider อยู่แล้วเนี่ยเอามา leverage และ outsourcing ใช้ได้เลยนะครับแต่พอทำไปจริงๆเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดละ เพราะต้องเรียนน้องจริงๆนะว่าที่พี่เห็นแล้วน้องๆทุกคนในทีมเรารวมถึงพี่ๆทุกคนที่ทำนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่ CEO ก็ตามพี่ President อีก 3-4 ท่านก็ตามเนี่ยมุมที่เราเห็นนะเราไม่ใช่ทำแค่แอปพลิเคชันเหมือน mobile banking แค่ 3 เดือนเสร็จนะ แต่มันคือ operation ที่เราต้องทำเรื่องไรเดอร์อีก รู้ไหมฮะวันนี้เราทำการ training rider เอง เอาไรเดอร์โดยปกติเวลาไรเดอร์ถูก training ว่าเฮ้ยต้องส่งของยังไงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นออนไลน์เกือบ 100% แต่เราเอามา train ที่หอประชุมนี่แหละครับไม่สอนเลยครับที่ SCB ที่สำคัญไรเดอร์เนี่ยเป็นตัวปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าในการสั่งอาหารฉะนั้นมุมหนึ่งเนี่ย ความประทับใจของลูกค้าในการสั่งอาหารเนี่ยก็ต้องเกิดจากตัวของไรเดอร์ฉะนั้นไรเดอร์เนี่ยจะต้องมีพฤติกรรมมารยาทที่ดี น้องจะเห็นแล้วหลาย ๆ อย่างที่เราทำไปนะหลังจากเรา launch ไป3ได้เดือนกว่า feedback ต่าง ๆ กลับมาเลยในมุมของไรเดอร์เนี่ยเฮ้ยไรเดอร์เราอ่ะมีมารยาทดีทุกอย่างดี ดีมากหมด ฉะนั้นในมุมหนึ่งนะฮะที่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นมุมหนึ่งในดีเราบอกว่าเฮ้ยในมุมเขาถามว่าในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถที่จะ scale out ออกไปนะครับในรูปแบบว่าจะไปต่างจังหวัดด้วยไหมหรือว่าจะไปอะไรด้วยไหมเนี่ยในมุมเนี้ยเราเห็นจำนวนออเดอร์แล้วที่เกิดขึ้นวันนี้ฮะว่ามีการเจริญเติบโตของออเดอร์ในกรุงเทพและปริมณฑล4จังหวัดเนี่ยเยอะมากฉะนั้นในมุมของเราเนี่ยเราอาจจะต้อง acquire จำนวนไรเดอร์ที่เพิ่มขึ้น นะครับแต่อาจจะต้องผ่านระบบแพลตฟอร์มกลางหรือว่าจะ acquire โดยตรงเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะดูอยู่นะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยเราอยากจะ control คุณภาพพูดง่ายๆเราอยากควบคุมเรื่องคุณภาพและที่สำคัญนะครับน้องคือมุมหนึ่งที่เราอยากว่าเราอยากให้ไรเดอร์มนุษย์ตัวเล็กๆที่เป็นคนขับรถส่งอาหารเนี่ยคนขับส่งอาหารเนี่ยเราอยากให้เขาอะได้เงิน ในการเลี้ยงปากเลี้ยงคอเขาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่อยากให้มีตัวกลางในการต้องมาผ่าน อันนี้เป็นมุมหนึ่งที่เราคิดว่าในอนาคตเราคิดว่าต้องสเกลจำนวนของไรเดอร์ขึ้นมานะครับ
อืมค่ะแผนการในอนาคตต่อจากนี้มียังไงบ้างคะแล้วก็มองว่าธนาคารนอกจากแบบเป็นการทำ CSR จะได้อะไรจากธุรกิจนี้บ้างคะ
ครับอนาคตนะเรามองแผนการก็คือว่าตอนนี้ก็อย่างที่เรียนน้องตะกี้เลยนะว่าเอ๊ะเราคิดว่าตอนนี้เราจะขยายนะฮะไอ้จำนวนนะครับจำนวนไรเดอร์หรือจำนวนของร้านอาหารหรือจะขยายไปให้บริการตามยังหัวเมืองหรือต่างจังหวัดหรือเปล่าอันนี้กำลังอยู่ในแผน งานของเราเหมือนกันภายในปีหน้าที่สำคัญวันนี้เราอยากเรียนรู้ Data ก่อน นะครับวันนี้สิ่งที่เราได้มานะครับมุมหนึ่งคือวันนี้เราได้ความสามารถของไอ้เรื่องการทำ AI Data แล้วกัน วันนี้แอปพลิเคชันเราอาจจะดู plain ๆเหมือนกับแอปพลิเคชันของคนอื่นแต่เราเน้นอย่างหนึ่งเลยเราอยากเน้นอยากให้มีประสบการณ์ทางการใช้แอปพลิเคชันได้ง่ายและดี และที่สำคัญเฮ้ยมันจะต้องฉลาดเพียงพอที่จะแนะนำ appetite คุณหรือความต้องการของน้องในการเข้ามาสั่งอาหารแต่ละเมนูแต่ละมื้อของน้องได้อันนี้สำคัญเราจะเรียนรู้ Data อนาคตนะครับอันนี้น้องก็รู้กันอยู่นะครับมันก็เหมือนกับหลายๆแพลตฟอร์มซึ่งเขาจะ turn ตัวเขาเองจาก non bank มาเป็นแบงค์ฉะนั้นมุมของเราเนี่ยเราอาจจะ seed ตัวนี้เข้ามา lead to banking product ในอนาคตนะแต่พี่ไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ปีหน้าหรืออะไรก็ตามนะเราพูดถึง5ปี เราอาจจะบอกว่าคนตัวเล็กๆที่เป็นร้านอาหารเนี่ยเขาอยากโต พอเขาอยากโตเนี่ยเขาต้องมีไอ้ working cap หรือเงินในการหมุนธุรกิจของเขาวันหนึ่งเราอาจจะ หยิบยื่นไอ้ตัว digital lending ให้กับร้านอาหารได้นะครับอีกมุมหนึ่งเราอาจจะหยิบยื่น digital lending ให้กับ rider เพราะเขาอยากจะมีโอกาสต้องเข้าใจนะ rider บางคน อาชีพของเขาเองคือขับส่งอาหารเป็นอาชีพหลักแต่บางคนณช่วงนี้ช่วงโควิดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยภายในปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยเขาขับการส่งอาหารคือ เป็นอาชีพเสริมนะ ฉะนั้นแต่ละรอบที่ทำของเขา แต่ละรอบที่สามารถจะ generate รายได้ของเขาเนี่ยเราก็อยากจะ optimum ให้เขามีรายได้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นในมุมเนี่ยฮะเราก็สามารถที่จะเอา Data ทั้งหมดเอามา Analytics และทำให้เกิดไอ้ตัว Product ของแบงก์เช่นอาจจะมีเรื่องประกันบ้าง อาจจะมีเรื่อง lending บ้าง จริงๆนะฮะเพื่อไป circulate ให้เงินอ่ะมันหมุนไปอย่างคนตัวเล็กเป็นจุดเชื่อมขึ้นมาครับผม
โอ้ดีมากค่ะครบถ้วนมากค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่บิ๊กมากค่ะ
Techsauce, sparking innovative thoughts.